ผมจะพาไปดูการสร้างบ้านดินหลังหนึ่ง เป็นบ้านสองชั้น ความกว้างก็ ยี่สิบสาม เมตร คูณ สิบสอง เมตรครึ่ง ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่โตทีเดียว บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้เอง การเริ่มสร้างบ้านหลังนี้เริ่มจากการขุดสระก่อน เพื่อเอาดินมาถมที่ให้สูงขึ้น แล้วเราจะได้มีน้ำใช้ จากนั้นก็วางตีผัง วางท่อ ท่อส้วมท่อน้ำทิ้งให้ดี ต่อมาก็เทคาน เทพื้น เทพื้นให้หนา อย่างน้อยๆก็สี่นิ้วขึ้นไป เทพื้นเสร็จปุ๊บ เราค่อยมาตีเส้นเพื่อที่จะเทคาน การเทคานจะต้องเทเหนือพื้นเพื่อป้องกันปลวก ซึ่งมันใช้ได้ดีมาก เทคานเนี่ยหลังนี้เรามีการผูกเหล็ก ใส่เหล็กอย่างดี แล้วก็ตีแบบอย่างดีมาก อันนี้เป็นบ้านที่ทำแบบมาตรฐานมากๆ เทเสร็จแล้วก็แกะแบบออก จากนั้นก็ฉาบ ฉาบคานให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ให้มันที่สุด อันนี้ก็จะช่วยป้องกันปลวกได้ดีขึ้น เมื่อเทคานเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะก่อ แต่ก่อนจะก่อเราก็จะมาทำอิฐก่อน ปกติเราใช้รถไถ เพราะว่าจะทำหลังใหญ่ใช้อิฐเยอะ เราก็ใช้รถไถช่วย แม้แต่เด็กๆตัวเล็กๆก็มาช่วยทำอิฐเหมือนกัน มันสนุกมาก การทำอิฐก็เอาดินใกล้ๆนั่นแหละ มาทำเป็นก้อนอิฐ ตากให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอามาก่อ การก่อเนี่ยก็ใช้อิฐใช้ดินอันเดียวกันกับที่ทำอิฐมาเป็นตัวก่อ เชื่อมดินแต่ละก้อนให้ติดกัน แต่ตรงไหนที่จะเป็นซุ้มประตูโค้งเราก็เอาแบบมาตั้งไว้ก่อน ถ้าเราพร้อม ถ้ามีวงกบประตูก็ตั้งก่อนได้ ถ้าเราพร้อมแล้วก็คิดว่าจะเสร็จได้เร็ว จากนั้นก็ก่อไปเรื่อยๆ การก่อจะเร็วมาก และนี่ก็เป็นพี่น้องชาวพันๆด้วยกันมาช่วยกันก่อ มันก็เลยเร็วและสนุกมากทีเดียว ตรงไหนยังไม่พร้อมที่จะใส่วงกบ เราก็เอาทับหลังมาวาง แล้วก็ก่อต่อไปเรื่อยๆ แล้วเอาวงกบมาใส่ทีหลังได้ ก็แล้วแต่ถนัด ในการก่อมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก แป๊บเดียวเราก็สามารถที่จะขึ้นชั้นสองได้ ชั้นสองเราก็จะใช้โครงเหล็กเป็นหลัก เพราะว่าเหล็กถูกกว่าไม้ เรามักจะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ ซึ่งทำให้ขึ้นสนิมช้ากว่าเหล็กธรรมดา เนื่องจากบ้านนี้มันกว้างมาก การ ทำคาน ก็เลยจำเป็นต้องใช้เหล็กถัก ถักเหล็ก อันนี้จะรับน้ำหนักได้ดีมาก การใช้เหล็กก็ดีกว่าไม้ตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าทำกว้างได้ สะดวกสบายและง่ายมาก โครงเหล็กเป็นสิ่งที่ ราคาถูกกว่าไม้พอสมควรถ้าทำเอง ส่วนหลังคาเราใช้กระเบื้องที่ชื่อว่า Eco Roof เป็นกระเบื้องที่ทำจากกล่องนมหรือกล่อง น้ำกะทิกล่องน้ำผลไม้ทั่วๆไป ซึ่ง ก็ ถือว่าเป็นหลังคาที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเอาขยะ ที่ทิ้งแล้วเนี่ยมาทำเป็นหลังคา มันกันความร้อนได้ดีพอสมควร และ ใน ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยเราก็ยังเห็น ตัวหนังสือเห็นป้ายฉลากติดอยู่ที่กระเบื้องเราด้วย กระเบื้องกล่องนมเนี่ยมันทนทานแข็งแรงมาก รถเหยียบไม่แตก ถ้าเจาะผิดปุ๊บเอาไดร์เป่าผมเป่าแล้วก็บีบติดกันได้ ก็เลยเป็นกับหลังคาที่ดีมาก หลังคา Eco Roof เนี่ยจะแพงกว่ากระเบื้องลอนคู่เท่าตัว แต่มันจะทนทานกว่าหลายเท่าตัวทีเดียว ส่วนเพดานนี่เราใช้แผ่นเมทัลชีท เพื่อมาเป็นเพดาน ซึ่ง ระหว่างเพดานกับหลังคาเนี่ยเราจะให้มันห่างกันเป็นฟุตทีเดียว เพื่อให้อากาศไหลได้มันจะไม่ร้อนมาก พอทำหลังคาเสร็จปุ๊บ เราก็จะก่อชั้นสองต่อได้ เพราะมีหลังคาแล้วเราจะทำง่ายขึ้น ชั้นสองเราก็ก่อต่อไป ชนกับหลังคา จากนั้นเราก็ใส่วงกบประตูหน้าต่าง แล้วก็ฉาบไปด้วยในขณะเดียวกัน การ มีหลังคาเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ สะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนเรื่องอะไร เรื่องความร้อนด้วย พยายามขึ้นหลังคา ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำรายละเอียดต่างๆ จะง่ายขึ้นดีขึ้น ในการฉาบเนี่ยเราจะให้เรียบเนียนยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนว่าอยากจะให้โชว์ความเนียนขนาดไหน ก็แล้วแต่จะทำเอาเอง แต่หลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเนียนทีเดียว ก่อนฉาบหรือในระหว่างที่ก่อเนี่ยเราก็มักจะฝังเหล็กหรือไม้ ไว้ในผนังเพื่อที่จะเป็นที่ยึด เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ อันนี้ก็คือตู้ ต่างๆที่เราจะเอายึดติดกับผนัง การฝังเหล็กหรือไม้ไว้ในผนังก่อนทำให้มีที่ยึดได้ดีขึ้น สะดวกขึ้น หลังนี้ก็จะใช้เหล็กเป็นโครงหลักเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างวงกบ บันไดทั้งหลายเป็นเหล็กแต่ว่าตัวบันไดตัวประตูนี่จะเป็นไม้เป็นหลัก ในการใช้เหล็กควรจะต้องทาสีให้ดีทีเดียว และเหล็กกาวไนท์จะดีกว่าเหล็กธรรมดาถ้าใช้ในดิน นอกจากนั้นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นตู้ พวกเราก็จะทำเอง โดยใช้เหล็กเป็นหลักเลยทีเดียว แล้วก็ มัน เบาง่ายและราคาไม่แพงเลยถ้าทำถ้าทำเองการฝึกทำเองเป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้เรียนรู้เยอะมากมันอาจจะไม่สวยในตัวแรกแต่ว่าครั้งต่อไปมันจะดีขึ้นและเราจะเก่งขึ้น การ สร้างบ้าน ติดกับสระเนี่ยก็จะทำให้เรามีน้ำใช้ในระหว่างก่อสร้างได้อย่างสบาย และก็ การขุดสระ ก็จะทำให้ดินได้ดินมาถมที่ ซึ่งขุดสระเอาดินมาถมที่เนี่ยจะถูกกว่าการซื้อที่ดิน การซื้อดินจากข้างนอกมาถมที่เพื่อให้สูงขึ้น การ มีบ้านอยู่ใกล้ๆน้ำ ถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกสบาย บ้านหลังนี้ใช้น้ำจากสระนี้ เพื่อ เอาไปกรองแล้วก็ดื่มใช้ทั้งบ้านทั้งหลังเลย นอกจากนั้นก็ยังเป็นที่ว่ายน้ำของพวกเราด้วยมันสารพัดประโยชน์จริงๆพอสร้างเสร็จแล้วบ้านก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ บ้านหลังนี้มีห้องน้ำอยู่ถึงสี่ห้อง มีห้องนอน เดี่ยวมีห้องนอน ขนาดไม่ใหญ่มากหนึ่งห้องแล้วก็ ห้องนอนใหญ่นอนรวม อีกหนึ่งห้อง นอกนั้นก็เป็นห้องโถงเป็นออฟฟิศเป็น อะไรต่างๆหลายอย่าง นี่คือด้านหน้าประตูด้านหน้า นี่คือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย จะ อยู่ทางทิศตะวันออก ช่วงบ่ายเป็นช่วงที่แดดร้อน ฉะนั้นช่วงบ่ายเราก็จะมีที่นั่งเล่นที่เย็นสบายมากเพราะบ้านจะบังแสงแดดไว้ให้เรา เราก็จะนั่งอยู่ข้างสระ เป็น บรรยากาศที่เย็นสบายและเปิดโล่งมากทีเดียว เมื่อเสร็จแล้วภายในห้องนั่งเล่นก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น ที่นั่งเล่น แล้วถัดมาหนึ่งก็เป็นโต๊ะอาหาร เป็นพื้นที่กว้าง เหมาะสำหรับการทำปาร์ตี้ ข้างๆก็จะมีห้องน้ำ ที่สะดวกสบายอยู่ใกล้ๆกัน นี่คือส่วนที่เป็นห้องครัว ห้องครัวจะมีไอแลนด์ ใหญ่ แล้วก็เป็นที่โล่งมากทีเดียว เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้จะมีกิจกรรมในเรื่องการทำอาหารมากทีเดียว แล้วก็จะมีปาร์ตี้มีความสนุกสนานบ่อย ก็เลย เน้นที่ห้องครัวใหญ่แล้วก็ living room ที่กว้าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน เป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะ โต๊ะกินข้าวกับ living room เนี่ยก็เป็นพื้นที่ อยู่ติดกัน เป็นที่โล่งอันเดียวกัน ถ้า จำเป็นต้องมีการแสดงแล้วก็ย้ายพวกนี้ออกก็จะได้ห้องโถงขนาดใหญ่ ในการทำกิจกรรมต่างๆได้ พอเดินบันไดขึ้นมาบนชั้นสอง ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เราก็จะ เป็น ที่โล่งๆเพื่อให้คนนอนรวมๆกันได้ ที่นี่ก็ เป็นที่ที่นอนสะดวกสบายมาก แสงสว่าง สดใสไม่มืดอึมครึม และก็ นอกจากหน้าต่างเยอะแล้วเรายังมี ช่องอากาศ ข้างบนสุดของเพดานด้วย ที่นี่เป็นที่ระบายอากาศ แล้วก็ อีกด้านหนึ่ง ด้านทิศเหนือก็จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน อันนี้เป็นห้องนอน ที่ สว่างดีมาก ด้านหน้าก็จะมองเห็นทุ่งนามองเห็นสระน้ำ เป็นห้องนอนที่ออกแบบมาเพื่อ ให้มีความโล่งเป็นอย่างยิ่ง สบายอยู่สบายจริงๆ ถัดจากห้องนอนมาก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเจ้าของบ้าน ตรงเนี้ย เป็นห้องน้ำ ที่ไม่จำเป็นต้องมีประตู เพราะว่าเป็นห้องน้ำส่วนตัว เป็น ห้องน้ำที่มีแสงสว่าง มากทีเดียว เพราะ อ่างอาบน้ำเนี่ย มีหน้าต่างติดอยู่ทั้งสองบาน ทั้งสองด้านเลย จึงสว่างไสวมากนอนอาบน้ำได้อย่างสบาย หรือไม่อยากแช่ในอ่าง เราก็อาบในห้องฝักบัวได้ นี่เป็นห้องน้ำที่ดูทันสมัยพอสมควร ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นออฟฟิศหรือเป็นที่นอนเล่น หรือเพื่อนฝูงมาอยากนอนเล่นที่นี่ก็ได้ นอนที่ไหนก็ได้มันมีที่เลือกให้นอนเยอะทีเดียว ตรงนี้ก็จะสว่างมาก บ้านหลังนี้เน้นที่หน้าต่าง ความสว่าง แสงสว่างเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกสบายและเบาสายตาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อบ้านเสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปาร์ตี้ ปาร์ตี้เป็นสิ่งที่ทำให้คึกครื้นสนุกสนานมีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง คนที่อยู่พันๆนี่เหมือนกับมีปาร์ตี้ทุกวันเลย เพราะว่าเราอยู่กันหลายคนกินข้าวด้วยกันทำอะไรด้วยกัน มีนั่นมีนี่ก็คลึกครื้นอยู่ตลอด ฉะนั้นพันๆกับคนที่เป็นเพื่อนกับพันๆในเชียงใหม่นี่ก็มีเยอะมาก ก็จะเป็นพวกที่ชอบกินทั้งหมดเลย กินเก่ง ทำเก่ง อาหารแทบทั้งหมดที่เราใช้ทำก็จะเป็นอาหารออร์แกนิก และต้องรู้ที่มาของอาหารด้วยเป็นส่วนมากเลย ทำให้การกินมีรสชาติที่พิเศษกว่าธรรมดา บ้านหลังนี้ออกแบบให้มีแสงสว่างจากแสงแดดเข้ามาในบ้านให้มาก แต่ไม่ให้ร้อน เพื่อเราจะได้ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลง ฉะนั้นในเวลากลางวันเนี่ยเราก็จะมีแสงอย่างเหลือเฟือเลย และมันจะไม่รู้สึกร้อน เพราะว่าเรามีระบบหลังคาที่ดี และทำให้อยู่สบาย โดยไม่ต้องใช้พลังงานมาก บ้านหลังนี้เป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นจากการทำงานร่วมกันของคนสองคน ก็คือเนทกับเยา ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน เนทเป็นคนที่ทำบ้านดินอยู่ที่พันพันมาหลายปีมาก บ้านหลังนี้คือบทสรุปจากประสบการณ์ทั้งหมดของเขา เขาทำให้มันดีที่สุด ส่วนเยาเป็นคนที่มีบทบาทในการออกแบบบ้าน เพื่อให้บ้านมีชีวิตชีวาอย่างมากที่สุด เพราะเยาเป็นเชฟ เยาเก่งเรื่องทำอาหาร และเยาก็เป็นคนสนุกสนานมาก ก็เลยออกแบบบ้านให้เป็นที่ที่จะสามารถสอนทำอาหารได้ด้วย ให้คนมาเรียนรู้การทำอาหารหรืออาจจะจัด chef's table หรือจะจัดปาร์ตี้ต่างๆที่นี่ได้ด้วย ที่นี่ก็เลยเป็นบ้านที่ตอบสนองต่อความต้องการของทั้งสองคนได้อย่างลงตัวมาก การออกแบบบ้านทุกส่วน ถูกคิดใคร่ครวญอย่างละเอียดและลึกซึ้ง โดยเนทซึ่งเป็นคนที่ละเอียดมาก บ้านหลังนี้จึงเป็นบ้านที่สมบูรณ์มากสำหรับเนทกับเยาทั้งสองคน
ถ้ามันมีถังที่เป็นแบบว่า
คนที่ต้องการหนังสือบ้านดินถ้าเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้มีที่ Amazon เป็น อีบุ๊ก ชื่อ Living with Earth สามารถเช็คดูได้ ส่วนภาษาไทย ตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่ มีการแก้ไขบางส่วน และก็มีภาพที่ชัดเจนและภาพมากขึ้นทำให้เข้าใจมากขึ้น รวมทั้งมีภาพวาดที่ทำให้เห็นภาพต่างๆได้ชัดเจนขึ้นด้วย คนที่สนใจสามารถเข้าไปดูในร้านของพันพันออร์แกนิกฟาร์มใน Shopee ได้เลย